ตุ้นตัวเองนะเสียงดังนะตะโกนออกไปเลย เงียบเห็นไหมเงียบเห็นไหม
มาตัวที่เด็ดเลยครับตัวนี้หมายเลข9ของ TTS ได้ ไปด้วยความเร็วครับไปฝั่งซ้ายมองเพื่อนครับ ได้เก็บค่าไฟเรื่อยเองนี่ โอ้ เป็น TTS ครับยกขึ้นมายังได้จังหวะ2ครับ ทีมงานโค้ชบอกว่าไปข้างหน้าเลยครับยกเข้าไปเป็นฟัดเลยครับโอ้โหครับลูก มาที่ TTS ยังครอบครองบอลอยู่ จังหวะนี้จังหวะพลาด มา โอ้โหจังหวะนี้ระวังกันด้วยครับลูก จังหวะที่หมายเลข31เอาเข้าข้างในครับยังติดอยู่ที่ทนายเอครับ ยัง โอ้โหได้จังหวะหมายเลข31 ดึงกลับครับ ที่หมายเลข9ของสุรินทร์ TTS ตัวนี้อย่าพรวดนะครับพรวดแล้ว การริม ยัดมาตรงกลางครับ อย่างบุญช้าออกบอลช้าแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่2-0ครับทนายเอกเชษ FC ครับ เป็น อยู่ที่หมายเลข9ครับได้โอกาสยิงโอ้ยครับลง ของ TTS ครับได้เริ่มเล่นก่อนครับ
เขาหาบอล เขาหาบอลอย่าพรวดรีเลย์รีเลย์
สีหรือเปล่า มาเล่นกันสั้นๆครับยัดมาตรงกลางครับ TTS เคลียร์ออกข้างมาครับ
รีวายมันไม่ออกวิ่งหน่อยลูก
ที่หมายเลข9ครับ
เบคอนดูบอลเบคอนจับบอล
ลูกนี้ โอ้จังหวะนี้ได้กันครับมาคนละช่วงครับ
โอ้ยไทวาก็ถอยอย่างเดียวเลย
ไปมาวิ่งมาได้นะตรงนี้น่ะ
วิ่งแต่มันถอยอย่างเดียวไง
ที่หมายเลข8ครับ ของ TTS
จับบอล เนี่ย
อยู่ที่ทนายเอกครับ
ไทวาไม่อยู่หน้าเขา
บอลไว้ตรงกลาง ตรงกลางออกข้างครับไม่ได้ขึ้น
ใจเย็นใจเย็นรีวายใจเย็น
โอ้โหคืนหลังไปครับไม่ดูว่ามี TTS อยู่ตรงนั้น
ใจเย็นดิรีวายกล้าเล่นดิลูกเนี่ยแพรวากล้าเข้าเลย เอา
TTS
ไว้ไปเต็มแพรวาไปตรงกลางไม่กล้าเข้าไม่กล้าอะไรเลยคือแยง
ล็อกเข้าขวาครับ ยัดมาตรงกลางครับยังติดอยู่ที่ทนายเอก
เห็นไหมนั่นเห็นไหมแต่ว่าไม่วิ่งนะก็จะขี้งักแล้ว
ที่สุรินทร์ TTS ยังยื้อแย่งอยู่ที่หมายเลข9ของ TTS จะไปคนเดียวครับ
ถอนวิ่งฉีก ถอนวิ่งหาช่อง
โดนทุ่มครับโอ้จังหวะนี้
แฮนด์บอลจานแฮนด์บอล
จังหวะแฮนด์บอลหมายเลข9ของ TTS ครับจะได้ยิง
เข้ามา
ผู้รักษาประตูได้สำรองแล้วครับ ยังไปพ้นคานได้ครับ
แต่ว่าเข้าบอลให้สุดดิ
มาเป็นทีเดียว
จะไปแต่ทางเดียวเนี่ยมันไม่ฉลาดบอลได้
อยู่ที่ทนายเอกครับไม่ให้เพื่อนครับจะพลิกไปเอง
มันตั้งแต่เข้าออกมาขวาแล้วก็หักเข้าซ้ายไปยิง โอ้ยโตโต้เขาล้มเสียหลักขนาดนั้นแล้วอะ
ลูกยกโดง
แรงเกิน
ของ surin TTS ในชั่วโมงนี้เลยครับหมายเลข9
ยิง
มาอยู่ที่หมายเลข24 มาติดอยู่ที่ทนายเอกครับ
โอ้ไวยิงช้าอย่าให้บอลมันยังไงวะ
มาที่หมายเลข88หมายเลข 18
ไปหันไปทางไหนเตะไปทางนั้น รีไววิ่งรีไววิ่งกดดัน
มาติดอยู่ที่ หมายเลข15ครับ
แสดงเบคอนมัดผมยังไงฮะ เลี้ยงมาหลบให้ได้ ไปไปไปเลยขวาไปขวา
รีไว
นี่ไวมาขวาแล้วจะไปซ้ายยังไง
ไม่มาให้สุดล่ะ
ลอยไปครับ ตกออกมาครับ ยังอยู่ที่หมายเลข24 สวนกลับซ้าย
ก็เก็บดี
ที่หมายเลข9ครับ ทำเป็นช่อง
ไปความวิ่งแพ้วิ่งออกมานู่น
วันนี้
แพ้มาดิ
ทนายเอกก็จะไปพบกับ
ไปแล้ว
อบต.ลำบัวมิตรแอคาเดมี่ครับ surin TTS ก็จะไปพบกับชมพูทอง FC ครับ
ไม่ทีหลังก็ต้องขยับไปนั่ง